สวัสดีวันที่สามสิบนะคะทุกคนแม่แม่มาถึงห้องเรียบร้อยแล้วก็ร้องแบบนะ คือถ้าพูดได้เขาคงจะแบบเออหิวอะไรประมาณนั้น กระโดดก่อนแล้วทุกคนอ่านไม่ทัน สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกทุกท่าน สวัสดีทุกๆคนเลยไช้ไช้อยู่นี่ค่ะ วันนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่กับเขาทั้งวันตั้งคืน เออหนูหิวไหมหนูหิวไหมครับลูกหิวไหม เออยังเหรอหิวเปล่า ไอ้ที่ร้องร้องนี่คือหิวไหมครับ โอ้ยังเหรอยังก็ไม่ต้องกินนะสวัสดีชาวเรียวก่อนใช้ใช้มารายงานตัวตอนเช้าครับสวัสดีทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ ยังไม่สิ้นเดือน แต่ว่าแม่ได้หยุดหยุดหนึ่งวัน ก็อยู่กับหนูนี่แหละ ก็พ่อน่าจะให้กินสักประมาณตีสี่ตีห้าไหม แล้วหนูก็หิวแล้วเหรอแม่กินปลาหนูกินอาหารเปียกนะหนูจะได้ไม่อ้วกใช่ไหมลูก เออสวัสดีนะคะทุกคนมารายงานตัวจ้า